Inhuman เหล่ามนุษย์ผู้มีพลังพิเศษที่หลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองแอตทิแลนด์บนดวงจันทร์ของโลก สวัสดีครับ วันนี้ SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ Inhuman แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ บนโลกมนุษย์ที่เกาะฮาวายตอนนี้อินฮิวแมนคนหนึ่งเธอกำลังถูกตามล่าโดยเหล่ามนุษย์โลกที่ต้องการจะกำจัดเหล่าอินฮิวแมนให้หมดไป เธอวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อซ่อนตัวก่อนที่จะพบเข้ากับ Triton อินฮิวแมนจากดวงจันทร์เขาได้รับภารกิจให้ลงมาตามหาพวกอินฮิวแมนบนโลกมนุษย์เพื่อพาตัวเธอกลับไปที่แอตทิแลนด์เมืองที่มีแต่เหล่าอินฮิวแมนพวกเขาคุยกันได้ไม่นานพวกทหารกำลังตามพวกเขามาก่อนที่จะรัวกระสุนใส่พวกเขาและนั่นก็ทำให้เธอถูกยิงจนเสียชีวิต Triton เมื่อรู้ว่าภารกิจล้มเหลวเขาพยายามหนีต่อพวกทหารก็ไม่ละความพยายามก็นำยิง Triton จน Triton ได้รับบาดเจ็บก่อนที่เขาจะกระโดดลงทะเลไป ทหารรายงานไปที่ปลายสายเพื่อบอกว่าตอนนี้ภารกิจฆ่า Triton ได้สำเร็จแล้ว ที่เมืองแอตทิแลนด์โดยการปกครองของกษัตริย์ Black Bolt และราชินี Medusa อาณาจักรบนดวงจันทร์ของโลก ตอนนี้ทีมวิจัยอวกาศของโลกได้ส่งรถโลเวอร์เพื่อไปสอดแนมบนดวงจันทร์ก่อนที่จะถูกจัดการทำให้ภาพที่ถูกส่งมานั้นถูกตัดไป ในสภาของแอตทิแลนด์ Karnak บอกว่าตอนนี้มนุษย์โลกได้เข้ามาสอดแนมพวกเราโดยยานโรเวอร์แต่ว่ามันก็ถูก Gorgon หัวหน้าทีมองครักษ์เหยียบจนพังไปแล้ว เมื่อทีมวิจัยอวกาศย้อนกลับไปดูในกล้องพวกเขาพบว่ามันมีกลีบเท้าของสัตว์มาเหยียบรถของพวกเขา Maximus น้องชายของ Black Bolt ถามถึงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้เขาบอกว่าปัญหานี้ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอีกไม่นานพวกมนุษย์จะเจอเราและพวกมันจะตามฆ่าเราซึ่ง Maximus ไม่ได้มีพลังพิเศษอย่างกับอินฮิวแมนคนอื่นและนั่นก็เป็นปมของเขา Maximus เสนอให้อินฮิวแมนลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อไปยึดที่นั่นแต่ข้อเสนอนั่น Medusa ไม่เห็นด้วยเพราะมันจะก่อให้เกิดสงคราม ตอนนี้ที่เมืองแอตทิแลนด์พวกเขาได้มารวมตัวกันในการทำพิธีเทอริเจเนซิสกระบวนการเทอริเจเนซิสนั้นเป็นการใช้หมอกเทอริเจนตัวกลางในการทำปฏิกิริยาเพื่อเร่งพลังแฝงที่อยู่ในตัวให้ปรากฏออกมา ตอนนี้คริสตัลและหมาของเธอล็อกจอที่มีพลังพาเธอวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ เธอใช้มันวาร์ปมาที่ห้องโถงพิธี ตอนนี้เอนลิเดียและโบนาจาหนุ่มสาวที่จะได้รับการเข้าพิธีเทอริเจเนซิสเพื่อค้นหาว่าพวกเขาทั้งสองมีพลังอะไร พวกเขานำแท่งเทอริเจนใส่ลงในตู้ก่อนที่มีหมอกเทอริเจนเข้ามาปกคลุมร่างของพวกเขาทั้งสอง เมื่อเสร็จพิธีเอลิเดียนั้นเธอได้รับปีกผีเสื้อ ส่วนโบนาจาเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย Maximus เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปปลอบ เมื่อ Maximus สัมผัสตัวโบนาจาทำให้โบนาจาเห็นภาพนิมิต เขาบอก Maximus ว่างูพิษจะรัดตัว Maximus และทำให้ติดกำแพง ต่อมาทางด้านหอนอนชั้นล่างของแอตทิแลนด์ พวกเขาทั้งสองได้โชว์ว่าพลังใหม่ของพวกเขาคืออะไร โบนาจาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าพลังของเขาคืออะไรทำให้คนแถวนั้นบอกให้เขาลงไปที่เหมือง คนที่ไม่ได้รับพลังจากเทอริเจนจะต้องไปขุดเหมือง Maximus จึงเข้ามาห้ามโบนาจาพร้อมกับบอกว่าโบนาจานั้นต้องรอเวลาไปก่อน ในขณะเดียวกันคนงานขุดเหมืองก็บอกว่าให้ Maximus ลงไปขุดเหมืองกับพวกเขา เพราะว่าตัวเขาไม่มีพลังพิเศษเลย Maximus บอกว่าที่พวกเราต้องมาขุดเหมืองกันแบบนี้ ก็เพราะว่าอาณาจักรของพวกเราปกครองแบบแน่นหนาเกินไป ถ้าเราอยู่บนโลกเราจะมีที่ว่างมากมายสำหรับทุกคน ก่อนที่เขาจะกลับไปพบกับสภา ที่ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันอยู่ Maximus เดินเข้าไปบอกกับพวกเขาว่าตอนนี้ Triton ตายแล้ว Maximus ได้พาตัวดูโอดอน อินฮิวแมนที่มีพลังฉายภาพ เขาได้ฉายภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Triton ให้กับทุกคนได้ดู และนั่นก็ทำให้ทุกคนเศร้ามาก ก่อนที่ Maximus จะถามพี่ชายว่าทำไมถึงปิดภารกิจเป็นความลับที่ส่งตัว Triton ไปตาย Medusa ที่เป็นสื่อกลางให้กับสามีของเธอ เธออ่านภาษามือจาก Blackbolt แล้วบอกว่าเทอริเจนมีการรั่วไหลไปยังโลกมนุษย์ทำให้เกิดการเทอริเจเนซิสในกลุ่มมนุษย์ที่มียีนอินฮิวแมนอยู่บางส่วน พวกเขาถือว่าเป็นสมาชิกของเรา และนั่นก็ทำให้พวกเขาถูกล่า Blackbolt ยอมไม่ได้ที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ Maximus ถามว่าพาคนมาเพิ่มทั้งที่ทรัพยากรของเราแทบจะไม่เหลือ พวกเราควรที่จะไปอยู่บนโลก แต่ Blackbolt ก็ตอบผ่านภาษามือว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ เมื่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ Karnak เตือน Blackbolt ว่าไม่ควรไว้ใจ Maximus ส่วน Gorgon ก็ไม่พอใจเรื่องที่เกิดขึ้นที่ Blackbolt ไม่ส่งตัวเขาไปแทน Triton หลังจากนั้น Blackbolt ได้ส่งตัว Gorgon ลงไปตามหา Triton เพื่อว่าเขาจะมีชีวิตรอด หลังจากนั้น Blackbolt จึงขออยู่ในห้องคนเดียวเพื่อที่จะคิดทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ Medusa นึกถึงเรื่องในอดีต ในอดีตนั้นทั้งสองได้พบกันในห้องแห่งนี้ ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับ Maximus Maximus ได้ยื่นข้อเสนอให้กับ Medusa ให้มาเป็นภรรยาของเขาทำให้ Medusa ไม่พอใจที่ Maximus ล่วงเกินเธอ เธอใช้ผมของเธอนั้นรัดคอ Maximus ก่อนที่จะเดินจากไปทำให้ Maximus นึกถึงเรื่องที่โบนาจาได้บอกกับเขาว่าจะมีงูเข้ามารัดตัวเขาให้ติดกำแพง ต่อมาโอลานหัวหน้าทีมทหารได้พาตัวประธานสภาอย่างคีแทงมาพบกับ Maximus คีแทงเข้ามาปรึกษาเรื่องที่มนุษย์เข้ามาสอดแนมพวกเราก่อนที่ Maximus จะถามถึงผลการทดสอบของโบนาจาคีแทงเล่าว่าโบนาจาเขาบอกว่าเขาเห็นตัวคีแทงนอนอยู่ในแม่น้ำที่สวยงามแต่ว่าที่ดวงจันทร์นี้มันไม่มีแม่น้ำ Maximus บอกว่าเขาอยากจะพาอินฮิวแมนไปบุกโลกและต้องให้สภาหนุนหลังเขาแต่คีแทงไม่เห็นด้วยเขาจะนำเรื่องทั้งหมดไปแจ้งต่อ Black Bolt ทำให้ Maximus สั่งโอลานฆ่าคีแทง ทางด้านของ Gorgon ที่ได้ลงมายังเกาะฮาวายเขาได้ตามสืบจนพบเข้ากับกองเลือดหลังจากนั้น Maximus เขาได้สั่งให้ทหารตามเก็บสภาของแอตทิแลนด์ทหารได้เข้าไปจับกุม Karnak ทางด้านของ Gorgon ทหารที่ตามล่าตัว Triton ได้แจ้งกลับมาหา Maximus ว่าพบตัว Gorgon แล้ว Maximus จึงสั่งให้ฆ่าเขาซะ ตอนนี้ Maximus ได้เริ่มก่อกบฏ Gorgon ได้ใช้พลังของเขาจัดการกับพวกทหารของ Maximus ทางด้านของ Karnak เขาได้ใช้พลังวิเคราะห์ตัวเลือกในการจัดการกับศัตรูก่อนที่จะฆ่าทหารของ Maximus ได้สำเร็จ Karnak จึงแจ้งไปยัง Gorgon ว่า Maximus ได้ก่อกบฏเขาได้เข้าไปพบกับคริสตันพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ Maximus ได้ทำการปฏิวัติเธอสั่งให้ล็อกจอพา Karnak ไปหา Gorgon ทางด้านของ Medusa เธอถูกทหารของ Maximus ล้อมเอาไว้ก่อนที่เธอจะใช้พลังของเธอต่อสู้กับพวกทหารจนสุดท้ายเธอถูกช็อตจนหมดพลังไป Maximus ไม่มีทางเลือกเขาทำการตัดผมของ Medusa ออกจนหมดและนั่นก็เท่ากับว่าเธอได้สูญเสียพลังของเธอไป Maximus และทหารได้เข้าไปหา Black Bolt เพื่อที่จะตามเก็บกษัตริย์ของแอตทิแลนด์ในขณะเดียวกันคริสตัลได้สั่งให้ล็อกจอพา Medusa ไปหา Gorgon และ Karnak Maximus ได้พูดถึงเรื่องปมที่ Black Bolt เผลอใช้เสียงทำการฆ่าพ่อแม่ของตัวเองในขณะที่ Black Bolt กำลังจะใช้เสียงของเขาสังหารน้องชายล็อกจอได้เข้ามาพาตัว Black Bolt ลงไปยังโลกมนุษย์คริสตัลเธอถูกทหารจับตัวเอาไว้ก่อนที่ Maximus จะประกาศต่อประชาชนเพื่อปลายความผิดให้กับพี่ชายเขาบอกว่าตอนนี้คีแทงถูกฆ่า Black Bolt และสภาที่เหลือได้หนีออกไปจากแอตทิแลนด์และตัวเขาจะไปค้นหาความจริงให้เอง เรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้